ความลับไม่มีใครรู้ เจนี่ลั่นทำงานหาเงินทุกบาท-ให้แม่หมด แม่ให้ใช้อาทิตย์ละพัน เป็นนางเอกสาวที่กำลัง in love สุดๆครับสำหรับเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณหลังเข้าพิธีวิวาห์กับหนุ่มมิกกี้นนท์ครับเมื่อปลายปีที่แล้ว ล่าสุดครับได้ไปไลฟ์สดกับนักแสดงรุ่นน้องอย่างมัดหมี่พิมดาว เปิดใจถึงเรื่องราวหลายๆอย่างครับ โดยเจนี่ครับได้พูดถึงคุณแม่ที่มีส่วนให้กำลังใจในเวลาที่มีปัญหาที่ผ่านมา โดยสาวเจนี่ครับบอกว่าคุณแม่เป็นหลักสำคัญของชีวิต ไม่ค่อยได้เอ่ยถึงแม่เท่าไหร่ เพราะเป็นคนที่อ่อนไหวกับเรื่องครอบครัวมาก เงินทุกบาททุกสตางค์ในชีวิตให้แม่หมดเลย ไม่เคยเอาอะไรเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็ไม่เคยมีอะไรเป็นของตัวเอง ให้แม่หมด แล้วแม่ก็จะให้เงินเป็นอาทิตย์ อาทิตย์ละ หนึ่งพัน บาท อยากจะได้อะไรก็ต้องขอจากแม่ ข้อนี้เป็นสิ่งที่เซนซิทีฟกับชีวิตมากๆ อะไรยังไงก็ได้ แต่เรื่องแม่แตะไม่ได้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ